วันนี้ยายจะแกงส้มผักรวมนะคะ อุปกรณ์เอ้วัตถุดิบก็คือมีพริกแกง ปลาทู ส้มมะขามเปียก ผักกาดขาว ผักบุ้ง แล้วก็มะละกอ ส่วนใครที่จะรวมผักมากกว่านี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่ยายจะรวมแค่สามอย่างนี่แหละ นี่ยายก็ต้มน้ำไว้ อ่า น้ำเดือดแล้วนะ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว ยายก็จะตักน้ำร้อนๆใส่มะขามเพื่อ เดี๋ยวจะได้คั้นมะขามง่ายๆแล้วยายก็จะใส่มะละกอลงไปก่อน เพราะมะละกอมันสุกยาก ใส่มะละกอลงไป ระหว่างรอมะละกอสุกยายก็จะตำพริก พริกอันนี้ยายซื้อ แล้วก็ปลาทูใส่ลงไป แล้วก็โขลกยายโขกไม่แหลกนะ ยายโขกประมาณนี้ หยาบๆ เพราะว่าถ้าโขกแหลกน้ำแกงมันจะเป็นข้นๆ น้ำแกงมันจะข้นเกิน ผมมะละกอน้ำเดือดแล้วยายก็จะใส่ผักบุ้งรีบกดผักบุ้งให้มันจม มันจะได้ไม่ดำ ปิดฝา ผักบุ้งถ้า จะหั่นแกงหรือหั่นผัดก็แล้วแต่บีบเพราะผักบุ้งต้นมันโป่งๆใช่ไหม บีบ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 แล้วก็หั่นหั่นหั่นแต่ยายไม่บีบนะยายใช้ บิดเอาเลยบีบแล้วก็บิดบีบแล้วก็บิดบีบแล้วก็บิด ผักบุ้งยายชิ้นไม่เสมอกันหรอกเพราะยายบิดเอาไม่ได้หั่น
อ่ะนี่ไง
เอาใหม่เลยอืม
อ่ะมาแล้ว
อ่ะ
เปลืองเงิน จักไหม
อ่า จะใส่ยัง
อืม
จะใส่ยังมันเดินแล้วเนี่ย
อ่ะใส่
อ่า
ยายก็ใส่พริกแกงลงไป ปรุงเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่ผักกาดขาวเป็นรายการสุดท้าย
นี่อะไรเนี่ยแกงส้มผักรวม
ใช่ไม่ได้ต้มนะไม่ได้ต้มผักรวมนะแกงส้มผักรวมนะ
หึ แกงน้ำมันไม่ไม่แดงเลย
พ่อเขากลัวเผ็ดไง
อืมตัวเผ็ด
อืม
แล้วทำน้ำน้ำส้มมะขามอ่ะเหรอ
นี่ไง นี่น้ำมะขามอยู่นี่
วางอะไรไฟฉาย ถ่านหมดแล้ว ใช้ถ่าน สิบบาท
น้ำมะขามค้างปีเลยมองมันดำไปหน่อย
ของจริงที่เขาทำในหาดไม่น่าเชื่อนะ
มะขามที่ซื้อมานั่นน่ะเหรอ
ไอ้มะขามไม่เกินสิบบาทนะ
เปรี้ยวดีไหม
นี่นะ
ที่ซื้อมานั่นไม่เหรอโล
ถ่าน
ซื้อมาเป็นกิโลไม่เหรอเนี่ย
เปรี้ยวอยู่
ชาไม่รู้
ไม่เปรี้ยวปี๊ดนะไม่
แต่สิบบาท
เปรี้ยวอมหวานนะ
เปรี้ยวอมหวานไม่ได้เปรี้ยวเหมือนมะขามกระดาน
ต้นทุนมันมาไม่กี่บาทเยอะ โคตรเก่ง
ถ้ามะขามกระดานเปรี้ยว
อืม
ก็ถูกเลย
เปรี้ยวปรุงยาก
ก็เนี่ยมันขายสิบบาท
อันนี้เขาเปรี้ยวปรุงง่าย
ใส่มะนาวด้วยเหรอเอ้ยใส่น้ำปลาด้วยเหรอ
มาออกเรื่อยๆมันยังไม่หาย
ใส่สิ
ไม่ใส่เกลือเหรอ
น้ำมูก
เกลือใส่ไปแล้วไงเมื่อกี้
เป็นหวัดพอเป็นหวัดไอ้หายหายจากไข้น้ำมูกมันไม่หายเลยมันก็มาทำให้เรา
นี่ใช้ปลาอะไรเนี่ยหม้อนี้
อักเสบ
ปลาทูทู
อืมปลาทูก็ดีง่ายดี ตำตำใส่ได้เลยไม่ต้องมานั่งต้ม
ทีแรกพ่อจะเอาปลากระป๋อง
อืม
พ่อจะเอาปลากระป๋องแม่ไม่เอา
น้ำตาลทรายหมดใส่ไปหน่อยวะเนี่ย
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่รอก่อนเชฟอย่ายุ่งเชฟไปนั่งไป เดี๋ยวผู้ช่วยเชฟทำเอง
สมัยก่อนนะสมัยก่อนทำปลากระป๋องเพราะอะไรเพราะปลากระป๋องมันไม่ได้ซื้อ
อ๋อ
ก็เลยต้องใช้ปลากระป๋อง
ปลาป่องฟรีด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 ีเอามาใช้ก่อน
ฟรีมันหมดแล้วไง
อ๋อหมดแล้วก็ต้องใช้ปลาทู ดีดี
ก็เลยก็ต้องซื้อปลาทูเลย
ดีกับปลานิลน่ะต้องมานั่งต้ม
อืม ดีนี้เอาขี้เกียจต้ม
หุงข้าวด้วย ข้าว ต้มก็กินเลยไม่ข้าว
และรสชาติก็ออกมาต่างกันไม่เท่าไหร่อะไม่ต่าง
อร่อย
ปรุงดีๆก็ไม่ต่าง
ปลากระป๋องก็อร่อยนะฉันทำหลายรอบจน
ใช้อะไรก็ช่าง อยู่ที่เราชิมให้ถูกปากเรา รสชาติถูกปากเรา
บ้า บ้านใครบ้านมันอ่ะเนี่ยรสชาติอ่ะ
ก่อนที่เขาแจกมาเป็นนี้
อืม
ตอนที่มันช่วง
ร้อยมันร้อยลิ้นพันรสหลากหลายโอ้
นั้น เราให้เราให้แค่ดูวิธีว่าเราทำยังไง
ใช่ใช่เรา
ส่วนรสชาติปรุงเอาเอง
หมด
สิบคนไม่ถูกใจหมดสิบคนหรอกรสชาติคนละบ้านกันโตกันมาคนละแบบ
สามคนสามคนสามสิบกระป๋อง
เอาเอาแค่บ้านเราเนี่ย
มันเป็นปลาป๋องมันยกแพ็คให้เลย
ยังไม่ถูกใจ พ่อสักอย่างหนึ่งเลย
สิบป๋องนะนี่นี่นี่ของนะนี่นี่นะ
เฮ้ยบ้านเรา สี่คนห้าคน
นี่เห็นไหม
ไม่ถูกใจเลย
ไม่ว่าแกะแกะไม่ใช่นะเอามาทั้งแพ็คเลย
อ่ะชิม
แหมหนูชิมมันก็ต้องอร่อยเดี๋ยวโตมาแบบนี้
แพ็ค อ๋อมันแบ่ง
มันขาดเค็มไหมย่าว่าแม่ว่ามันขาดเค็ม
แล้วสมัยก่อนมันแจกข้าวสาร
ขาดเค็มป่ะ
ไม่ขาดหรอกเดี๋ยวเย็นแล้วมันก็เค็มมันอ่ะ
คนละถุงละถุงตอนนี้บ้านเราสามคน
เอานิดนึง อืม
พอพอโอ้ย
คน
สามถุง ปลากระป๋องสามแพ็ค
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวค่าไตสูงเดี๋ยวเหอะ
ไม่รู้
อ้าว
มันให้เป็นคนเลย
ตอนนี้
ทีแรกว่า
ก็จะใส่
จะให้แค่สอง
เอามาเลย
ผักกาดขาวอืม
เพราะว่า ไอ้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 พัฒนา
จะอร่อยก็ต้องผักกาดขาวนี่แหละ
เลยได้มาสาม
เพราะว่ามันอมอมน้ำแกงอุ้ยแม่เอาหม้อเล็กไปหน่อยนี่ขนาดว่า
นี่
ใส่ผักอย่างละหน่อยนะ
อืมพอดีแหละเดี๋ยว
ห้าโล
ถ้าเอาหม้อใหญ่เนี่ยโอ้โห
มันนั่นก็
แล้วปลาป๋องว่าสามสิบ
เดี๋ยวมันด้านแค่นี้
เนี่ยเหตุผลที่ยายใช้ผักสามอย่างเพราะอย่างนี้แหละ มันเยอะแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว มันยามันหมดอายุทิ้งไปแล้ว
นี่ไม่
ยา
ไม่ได้ไปยิงปลาหรือว่านั่น
ทำไมอ่ะ
อย่าไปกินเลย
ใครอ่ะใครเป็น แพ้กุ้งเหมือนกันนะ
อ่าในยุบนะน้ำเพื่อนจริงๆปิดไฟได้นะผักกาดขาวสุกเร็ว
คนเนี่ยมันหมดอายุก็เลยทิ้งไปแล้ว
เอาให้เดือดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบูด
อืมนะ
อืมเอาให้เดือดก่อนเดี๋ยวบูด
อืมเดี๋ยวหนูกดให้เปิดไฟเลยเร่งไฟเลยแม่
เร่งแล้วไฟเราเร่งได้แค่นี้
อืม
เออมันเหมือนเจ้าของอะหมดไฟแล้ว
ไม่ใช่หรอกหัวแก๊สมันมันตัน
ไม่จะซื้อใหม่แล้วมันจะเจ๊งแล้ว
มันต้องซื้อแบบไอ้นี่ขาตั้งแล้วก็ไอ้หัวจ่ายแบบนั้นไอ้เจ็ตอ่ะ
อืม
มันจะมีลมช่วยมันจะแรง
พ่อไม่เอาแบบนั้น
เออมันมันแรงอ่ะ
อร่อยเวอร์วัง ปรากฏว่าต้องเปลี่ยนหม้อใหม่นะเพื่อนๆหม้อนั้นไม่ไหวล้น ยายว่ายายทำน้อยแล้วนะ
ผักมันเยอะเกิน ไม่สมดุลกับ
รสชาติอร่อยแล้วค่ะ
ปลาทูปลาทูอะไรมันไม่สม
ตอนนี้ถ้าใครอยากใส่กุ้งอยากใส่ปลาอยากใส่อะไรใส่ได้เลยนะคะแต่ยายไม่ใส่ ดูนะที่ยายโขกโขกพริกไปหยาบๆเพราะอะไรเนี่ยมันก็ยังเป็นเนื้อปลาทูลอยถ้า ถ้าโขกละเอียดเกินไป น้ำแกงมันจะข้น เป็นเหมือนโคลนเลยอ่ะ เนี่ยยังมีปลาเนื้อปลาเป็นเส้นๆเส้นๆเนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเพื่อนๆใครอยากใส่กุ้งใส่ปลา ใส่ อะไรก็แล้วแต่ตามใจชอบเลย ส่วนยายไม่ใส่ ยายจะกินกับปลาริวกิวทอด แสนอร่อย ทอดเสร็จเคลือบเคลือบน้ำตาลนิดๆ เค็มๆหวานๆ อร่อยอร่อย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน